เอาละครับ Over Top Up กับ FC 24 ภาคใหม่ของพวกเรานะครับ อย่าลืมนะครับ มีผู้ติดตามมากมายจดบริษัทชัดเจนแถมยังมีรีวิวอีกเต็มๆนะครับ พิมพ์ใน Google ได้เลยว่า Over Top Up ช่องทางติดต่อมากมายบนหน้าจออย่าลืมทักไปหาได้เลยนะครับ Over Top Up ครับ และ fifacoin.com กับภาค FIFA ภาคใหม่ที่รออยู่ EA Sport FC 24 ลดสูงสุดถึง 20% มาแล้วนะครับ search Google พิมพ์ fifacoin.com เข้าไปและกด Pop Up มีของ Pre-order ลดราคามากมายให้ท่านเลือกสรรนะครับ และอย่าลืมครับกรอกโค้ด ZEALX เหมือนเดิมลด 5% ครับ fifacoin.com ครับผม เอาละครับ และนี่คือโพคารี่สเวตเครื่องดื่มไม่ต้อง drink มีประโยชน์มากมาย ดื่มได้ตลอดไม่ว่าจะออกกำลังกายแฮงไม่สบายตัวร้อนเพื่อความสดชื่น หรือจะเล่นเกมหัวร้อนก็ตามนะครับ หาซื้อได้ง่ายๆที่เซเว่นท็อปมินิบิ๊กซีและออนไลน์จาก Shopee Lazada ได้หมดจัดไป เอาละครับ สวัสดีคนดูกับทุกช่องทางด้วยนะครับ เพราะผมซีลอดและ FC 24 ครับ วันนี้ก็ผมก็มาเข้ามาฟีฟ่าก็เจอ patch เด้งขึ้นมาเลยนะครับ วันนี้วันที่ 6 เวลาตีหนึ่งแล้วก็หมายถึงว่าเช้า หมายถึงว่า วันที่ 5น่ะ มันไม่ใช่เที่ยงคืน มันมาเป็นตีหนึ่งเกมมันยังอัปเดตช่วงเวลายุโรปอยู่นะครับ วันนี้วันอังคารน่ะ ตีซะว่าวันอังคารก็คือ ปกติแล้วเราจะรอดูตัวหลุด แล้วก็วันนี้ก็จะมี SBC นิดหน่อย ผมไม่ได้เข้าไปดู เดี๋ยวมาแปล patch message EA ก่อนนะครับ เข้ามาปุ๊บ EA ก็แจ้งมาบอกว่าเราเนี่ยได้มีการปรับปรุง ในส่วนเกมนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้คุณฟังว่าอะไรจะมาใช้คำว่า what is coming ก็คือว่าเดี๋ยวมันจะมานะ มันยังไม่ได้มา แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมานะครับ เราจะมาอธิบายให้ฟัง reduce midfield congestion congestion น่าจะแปลว่าแออัด หนาแน่นอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็แหมให้ผมใช้ภาษาอังกฤษอีกแล้ว ก็คือพูดง่ายๆว่าคงจะมีคนที่เล่นกองกลางเข้าไปอัดก๊อปปี้เป็นปลากระป๋องอยู่ตรงกลาง แล้วมันแน่นมันอึดอัดอย่างนี้เหรอ ก็คือไปลดปริมาณของความที่กองกลางไปมารุมมาตุ้มกันกลางสนามนั่นเองถูกไหม Reduce sideline pressure on attacker แสดงว่าการ pressing ริมเส้นเนี่ย น้อยลงหน่อยในบางแผนในบางแท็กติก อ้าว อย่างนี้ก็โดนเลาะมาตบแตกในมากขึ้นนะสินะ ไม่รู้นะครับ Decrease manual goalkeeper movement speed and position ลดการขยับโกด้วยมือ ลดความเร็วอะนะครับ ก็สายขยับโกก็อาจจะโกงน้อยลงละ โกก็น่าจะโดนยิงตุงมากขึ้นนะครับ แบบนี้ถ้าใครขยับโกเป็นก็อาจจะปวดหัวปวดกระบาลกันนะครับ More offensive midfielder wing back 3 and 5 wing back formation ก็คือพูดง่ายๆว่า เพิ่ม การขยับเขยื้อนของวิงแบ็กในส่วนของ แผนพวก3พวก5พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ พูดง่ายๆว่ามันแปลแบบภาษาไทยก็คือว่าเหมือนว่าปรับสมดุลในการวิ่งของแบ็กหน่อยนะครับ และเพิ่มนักเตะใหม่ถึง 94 คนเข้ามาใน FIFA Ultimate Team ไม่รู้มีใครบ้างนะ แต่ว่าเพิ่มขึ้นมา มีไอคอนด้วยเปล่านะ มีฮีโร่ด้วยเปล่า บอกหน่อยสินะ EA ไม่ยอมบอก นะ แล้วก็มี 100 New Update หัว Star Head ก็คือว่าเพิ่มทรงผมหน้าตาสแกนหน้าให้กับนักเตะอีกมากมาย 100 คนนะครับ over 100 คนก็คือ 100 กว่าคนเผื่อว่า ท่านผู้ชมจะได้มีนักเตะ ในความอินได้มากขึ้นนะ แล้วก็มีการปรับธีมในเมนูให้มีหิมะเอฟเฟกต์และอีกมากมายให้กับโหมดต่างๆนะครับโอเค เพิ่มความ lag ให้กับเครื่องนะครับ และแน่นอนนะว่าเราก็ยัง จะอัปเดตนะครับ ให้การบุกของผู้เล่นต่างๆเนี่ยมีความสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นนะครับ ให้ไปโดยเฉพาะกลางสนามเนี่ย แล้วก็ใกล้ๆ sideline ก็คือข้างๆให้มากขึ้น น่าจะหมายถึงว่าการบุกให้มันหลากหลายมากขึ้นนะก็อาจจะไกลๆว่าจะ nerf ลูกเลาะตบแตกในหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมมาอ่านมานี่นะ น้องโอขอบคุณ 40 Super Chat ด้วยนะครับ พี่อัดคลิปอยู่นะครับ ไอ้ลดการ press ของ Attacker ตรงริมเส้นเนี่ย น่าจะหมายถึงว่าการที่เอากองหน้าเนี่ยไป press มากกว่า ไม่ได้หมายถึงว่า ยังไงสักอย่าง เดี๋ยวต้องรอดูบัญชีแจ้งครับ มันแค่มาเกาคร่าวๆให้ทุกคนฟังนั่นเองนะครับ ก็ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดีนะครับ ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะฮะ แต่ว่าไอ้เรื่องลูก nerf เนี่ย มันก็ยังไม่ได้มีพูดเรื่องลูกปั่นอะไร แต่มีแค่ข่าวมาถูกไหม เหมือนละโมเฉพาะไฮไลท์ใช่ คือเราต้องรอ patch final ก่อนอ่ะ ตอนนี้มันพูดมาเหมือนสุ่มพูดมาให้ทุกคนแบบ นู่นนี่นั่นโน่นนะครับ มันยังไม่ ได้มาสรุปอะไรครับ ก็แค่มาเกลยให้ว่าเฮ้ย เดี๋ยวจะมี patch ใหญ่นะ เดี๋ยวจะแก้ เดี๋ยวจะเพิ่มนักเตะ เดี๋ยวจะ อะไรแบบนี้นะครับ EA ก็มาบอกก่อนเฉยๆนะครับ เมื่อวานผมทำไอคอนเนี่ยคนดูก็แตกอีกนะครับ ผมบอกแล้วว่ารอซองใหม่นะ เดี๋ยวค่อยทำนะทุกคน ยังทำ 80 Player Pick ไม่เสร็จ เดี๋ยวทำให้ดูวันนี้ แล้วก็ 84 reload กลับมาให้ทำทุกวันแล้วก็อย่าลืมทำนะครับ แล้ววันนี้ล่ะมันไม่มี <laughs> เอางี้เลยเหรอ Management Change Update ผู้จัดการทีม Player Pick โอ้โห เออฮะ ไม่เอาอ่ะ ผมมีแล้วนะครับ ใครไม่มีผู้จัดการทีมก็ไปทำซะ ผมมีแล้วอะเด เอเล่อเลอาราฟิโนบเมยอง เวียสไคเซโดอุ้ยเสื้อสวยครับ เสื้อโพสโต นี่เหรอ เอ็มบัปเป้นี่ผมไม่แตะ การ์ดมันชอบมาอยู่ข้างหลังครับ นักเตะใหม่วันนี้ มาทรงก่อยอีกแล้วนะ ไฟเนตพัดลดความแม่นยำลง เมื่อกี้เราหาไม่เจอมีข้อความลูกปั่นด้วยเหรอ อ๋อ โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็เน้นไปทางส่วนของ patch อัปเดตกันแล้วกันนะครับ ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปดูในเว็บให้ แต่ว่าเดี๋ยวทุกคนดูนี่ก่อนเนี่ย ว่าตัวอะไรอัปเดต แม้ว่ามันจะดูไม่เท่าไหร่ก็ตามนะครับ แต่ว่าก็ดูซะหน่อยนะ ดูซะหน่อย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไป เตรียมให้นะครับ ผมรู้ว่าผมมี Pitch Note อยู่ Pitch Note อ่ะ ผมไปให้ได้อยู่แล้ว ถ้า มันมีอัปเดต patch วันนี้อ่ะ ก็ เดี๋ยวผมเอางี้ เดี๋ยวผมลงลึก patch ให้ แต่ว่าเดี๋ยวดูอัปเดตวันนี้ก่อน นะ เดี๋ยวผมไปดูให้ เพราะว่าเมื่อกี้ที่ผมแปลไม่ละเอียดพอใช่ไหม อ่ะดูใบนี้ก่อน ใบนี้เท้าไม่ดี skill move ได้ แต่ว่า work rate ก็โอเคนะครับ play style pass ไม่มี มีปั่น มีจ่ายแทงแรง มียิง power shot มีจ่ายไขว้แฟร์ยิงไขว้ มีเลี้ยงไปถึง top speed ขนาดสีเงินนะครับ โดยรวมๆถือว่า พอได้ แต่ว่า เล่นหลายตำแหน่งดี แต่ มันก็ ยังไม่สุดเท่าไหร่นะปีกซ้าย ถามว่าแล้วพี่จะใช้ใครอ่ะ ก็ใช้เลเอาทองนี่แหละนะครับ ถ้ามาใช้ตัวนี้ผมใช้เลเอาทองดีกว่า ข้ามนะครับ ข้าม แต่ว่าถ้าใครจะทำก็แล้วแต่นะครับ ใส่ hunter ไป แต่ ผมใช้เลเอาทองนะ ถ้าผมจะทำนะครับ งั้นเดี๋ยวไปดู patch note 84 เดี๋ยวไปทำในไลฟ์ผมทำ player pick อันนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ อันเนี้ยนะมันคือการ์ดดำนะ เพราะว่ามันมาให้ทำตลอด ใครที่ ประสบปัญหาการ์ดดำหมดตูดเนี่ย ก็สามารถทำเอาไว้ย่อยซองต่อๆไปได้นะครับ ก็ใช้ rate 85 เนี่ย 2 ใบเห็นไหม แล้วที่เหลือ 83 เนี่ยมันก็ไม่ยากอะไรนะครับ มันก็จะถัว 83 ได้ แล้วก็ ใช้ 85 2 ใบเนี่ย มันไม่จำเป็นเลยที่จะต้อง ใช้ 83 ล้วนแล้วทีเนี้ย มันก็ใช้แค่เพียง 82 ผสมเข้าไป 3-4 ใบก็น่าจะอยู่นะครับ ก็ เรียกว่าประหยัดกันไปได้นะครับ หรือจะใช้ 83 เยอะหน่อย เพื่อจะใช้ย่อย untrade 83 ทิ้ง แล้วลง 80 อย่างนี้ก็น่าจะได้นะครับ น่าจะได้ น้องฉัดเดี๋ยวเราใจเย็นๆนะไอ้หนุ่ม เดี๋ยวเราไปพาไปทัวร์ คือทุกคนเข้าใจไหมเวลา EA มันอัปเดตเนี่ย ไอ้ที่ผมอ่านในเกมเมื่อกี้มันก่ำนะครับ แต่ถ้าผมพาทุกคนไปดูในเว็บแบบมันจะเนิร์ดมันจะอาจจะน่าเบื่อหน่อย แต่ว่ามันจะได้ละเอียดนะครับ ถ้าทุกคนอยากจะได้ละเอียดอะผมก็จัดให้ได้นะจัดให้ได้ นะได้เลยนะเห็นมีคนร้อนรนกันมานะครับผมก็ไปจัดให้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ไม่ต้องห่วง อ่ะขอเปิดการ์ดดำก่อนสักซองสินะครับนี่ ขอเปิดสักซองหนึ่งก่อน เห็นไหมถ้าเราใส่ 85 ไปเนี่ย เราใส่ 82 80 ได้บานเลยนะครับ ก็ไม่ได้แพงอะไร ถ้าขยันทำ pack loop นะ ก็ผมบอกเลยว่าผมมีการ์ดดำที่อยากได้อยู่ก็คงจะเป็นเอ็มบัปเป้นะครับ อยากได้มากๆ ซึ่งแต่ถ้าไม่ได้ผมก็เอาตัวมาย่อยนั่นแหละนะ ถ้าได้เป้ก็ หวานๆเลย ผมชอบเป้ดำที่สุดนะครับ ฟันไดดำก็ได้พี่น้องขอหน่อยสิ หมับเข้าให้บาเลล่า จีรูอีกแล้วนะครับ ก็เอาบาเลล่าไปนะเอา rate สูงก่อน มันก็น่าสนุกดีนะเนี่ย คือบางคนเนี่ย ไม่รู้มีใครเคย test ป่ะนะ แบบว่า ทำเป้4 ล้านนะ แต่ถ้าคุณเอาเงินมาลงอันเนี้ย4 ล้านอ่ะแบบทำแต่นี้เลยอะซองเนี้ยปึ๊บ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 4 ล้านทำได้กี่ซองอ่ะทำได้สัก10 4 4 30 40 ซอง เฮ้ย ถ้าได้เป้ดำมาใบหนึ่งแล้วแถมตัวดำอื่นๆมา แล้วแถมได้ตัวย่อยอ่ะ เคยมีคนเป็นบ้าทำไหม ไม่มีเคยใครเคยเป็นบ้าทำอันนี้อ่ะถ้าเกิดมีคนแบบเกิดคลั่งอ่ะแบบ ไม่ทำเป้เว้ยทำอันนี้40 ซองหรือ50 ซองอ่ะได้เป้ดำมาตวงได้ของแถมด้วย คิดแบบว่าคนติดพนันอ่ะถูกปะล่ะ ใครทำเปล่า อ่ะมาผมพาไปดูในเว็บครับ เว็บเนี่ยจะละเอียดมากๆ แล้วก็เดี๋ยวทุกคนเตรียมตัวได้เลย คลิปนี้กี่นาทีละ คลิปนี้10 นาที ผมแพร่มนานอีกแล้ว ก็ผมจะพยายามพูดให้มันเร็วแล้วกันนะครับจะพยายามพูดให้มันเร็วเพราะว่า patch note ของ EA เนี่ยมันก็ถ้าแปลละเอียดมันก็ยาวนะครับ มันก็ยาวเพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญอยู่นะครับ แปลสดๆนี่แหละนะครับ ว่าเพิ่งเข้าเมื่อกี้ อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมค่อยไปอ่านเม้นต์นะเนี่ยคอมเมนต์ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมหลบก่อน นะครับ เพราะว่าถ้าผมแปลเนี่ย แค่เห็นภาพการเคลื่อนที่ก็แปลว่า EA จริงจังแล้วเห็นปะล่ะ นี่ ซึ่งมันเขียนว่าอะไรมันเขียนว่า the pitch note นะครับ ไม่ใช่ภาษาฟีฟ่ามันเรียกกัน pitch note นะครับ ก็ เป็น holiday update นั่นเองนะ holiday update ก็คือนี่ฮะเดี๋ยวผมแป๊บนึง โปรแกรมก็เด้งเต็มไปหมดนะครับ Holiday Update เนี่ยก็คือการ patch ที่มาในช่วงของสุดสัปดาห์ช่วงคริสต์มาสนั่นเองมีหิมะบนหน้าจอ อย่าบอกนะว่าสนามบอลจะมีหิมะตกอะนะ มา โอเค ไอ้พวกนี้คือที่มันเด้งมาในเกมถูกไหมผมแปลให้ฟังหมดแล้วถูกไหมครับ ก็ไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ มาดู gameplay ดีกว่า อันนี้คือขยายความที่ผมแปลไปในตอนต้น stream นะว่า more offense mind ของ wing back เนี่ยคืออะไร อัปเดตใจเฉพาะ PC Xbox Series XS แล้วก็ PlayStation 5 นะครับ ใครเล่น Play 4 ข้ามไปเลยนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นในส่วนของ Engine ใหม่นั่นเองนะครับ เราจะมีการเปลี่ยนดืดๆๆนี่แปลไปหมดแล้วนะครับ ในช่วงของในเกมผมว่านะ ดูภาพเลยดีกว่า ก็ จะเห็นว่ามีไอ้สีตอนนี้สีผมให้ดูอีกทีหนึ่ง reload หน่อย ไอ้สีฟ้าเมื่อกี้สีน้ำเงินเนี่ยมันดูนะตัดบอลได้ก่อนปุ๊บเห็นสีฟ้าคนนี้ไหมคนนี้ป่ะ คนเนี้ย วิ่งเฉียงลงมาเห็นไหม มีการเคลื่อนที่หลบซ้ายซิกแซกแล้วเราสุดท้ายรับบอลไหม ไม่ได้รับครับ แต่การเคลื่อนที่ผมพอเห็นอยู่ครับ ว่ามันมีการขยับเข้ามาซ้อน แล้วก็วิ่งลงมาโยกลงมาหนีตัวประกบมา ก็ดูฉลาดดีนะครับ แต่เล่นจริงไม่รู้นะครับ แล้วก็มาดูต่อนะครับ และเนี่ยคือวิงแบ็กเนี่ยจะแสดงผลออกมาในช่วงหลัง Holiday Update นะครับ ก็ ไอเดียวิ่งสวนกลับมาเห็นไหม เขาบอกว่าเราอ่ะไม่ได้ก่อนหน้านี้มันไม่ได้วิ่งกลับมาเร็วขนาดนี้ คือสับตีนแตกกลับมาลงเล่นเกมรับเห็นไหมดูนะดูนะ ไอ้เมื่อกี้คือไอ้ขัวแดงที่มันเพิ่งจะโดนแย่งไปนี่ คนเนี้ยเพิ่งจะโดนแย่งไปกำลังวิ่งสับกลับมาเห็นไหมสับแบบสุดๆแต่แรงหมดเร็วขึ้นแน่ แต่ว่า ไอ้นี่เลี้ยงช้าเสร็จนี่เขากลับมารับแล้วเห็นไหม กลับมาประจำที่แล้ว ก็น่าจะเกมรับตึงขึ้น อันนี้ก็น่าจะช่วยในส่วนการตบแตกในของคนที่ยังเลี้ยงไม่คล่องได้นะครับ ต่อเลยครับ reduce midfield congestion ก็คือลดความหนาแน่นของกองกลาง แล้วมันไม่มีภาพให้ผมดูหรอกผมอยากจะรู้มันหนาแน่นยังไงครับ เขาก็จะลดความกดดันของการที่เอา striker จี้เข้ามาในช่วง midfield หน่อยนะครับ อย่างนี้พื้นที่ตรงกลางก็อาจจะกระจายขึ้นหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมารอดูมันพูดอะไรไปยาวเหยียดอ่ะมันก็ไม่เห็นภาพหรอกนะ อย่างเงี้ยมีภาพให้ดูผมพอนึกออก นะครับ reduce sideline pressure ตึ๊ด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  ไม่ได้บอกเรื่องแท็กติกนะ ผมดูอยู่ก็ เดี๋ยวต้องมารอดู tricky with an additional pressing option โอเคก็ กันคน เหมือนว่าจะเป็นกับการแผน pressing นะ แต่มันไม่ได้ระบุแผนชัดเจนว่าแผนที่ใช้อะไรมันถึงแสดงผลในนี้บ้างนะครับ ก็น่าจะเป็นแผนที่มีการบีบริมเส้นดี ลด goalkeeper movement position speed อันนี้มีภาพให้ดูก็คือคนสายขยับโกย่ำมาหลอกขวาแล้วเลื่อนเนี่ยนะ อันนี้คือผมไม่แน่ใจ อันนี้คือเร็ว เขาบอกว่า before นี่คือก่อนหน้านี้ แล้วตอนนี้ล่ะ โอ้โห ช้าจัดเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ ขอ <laughs> ช้ากว่าเดิมเยอะเลย ถอย ซ้าย โอ้ช้ากว่าเดิมเยอะเลยครับ ช้ากว่าเดิมเยอะเลย ช้ากว่าเดิมเยอะเลย ก็ สายขยับโกก็อาจจะต้อง คนยิงก็อาจจะยิงได้ง่ายขึ้นอ่ะ เพราะว่ามันใจเย็นดูได้ นี่ อันนี้ไม่ยอมบอก ในเกมไม่บอก บอกในนี้ Finesse Shot and Finesse Shot plus Play Style Adjustment นะครับ Slightly reduce Finesse Shot accuracy when performed by player with the Finesse Shot and Finesse Shot plus Play Style ก็คือ nerf อะ nerf ทุกอันไม่ได้ nerf เฉพาะสีทอง nerf เฉพาะ สีอะไรนะครับ nerf ทั้งเงินทั้งทองนะ with this update adjust shot player Finesse Play Style ก็จะโดนลดลงหมดอ่ะ เอาง่ายๆเลย เพราะว่าเรารู้ว่ามันโดนยิงกันบ่อยนะ ตามสถิติในเกมนี้โดนยิงปั่นกันมาก เราจะลด number ของการยิงผู้เล่น Finesse Shot ออกเลยนะครับ ก็เอาง่ายๆนะครับ มันก็เป็นไปตามที่เรารู้กันนะครับ ผมเพิ่งโดนจัดมาเหมือนกันนะครับ Finesse Shot ก็ปั่นตามสถานการณ์ไปให้ผมเดานะ อย่างที่ตอนนี้ปั่นสีเงินนะมันก็ยังแจ่มอยู่ แต่ อันนี้มันเหมือนว่าถ้าคุณไม่มีปั่นทองอ่ะ คุณอาจจะปั่นเข้ายากแล้ว คือมัน nerf ทั้งสองอันแปลว่าสีเงินอาจจะ ก่ำลงมาเยอะ แต่ว่าสีทองเนี่ยอาจ จะลงมาเทียบเท่าสีเงิน ซึ่งมันก็ยังโกงอยู่ดีถูกไหม คนที่ใช้สีเงินก็ยังปั่นได้อยู่ดี เพราะว่ามันใช้คำว่า slightly reduce มันน้อยมาก น้อยมากๆ ผมคิดว่าถ้าปั่นทองมันก็น่าจะยังเล่นได้ ไอ้ที่ตัวทองปั่นทองราคาตกตอนเนี้ย ผมว่านั่นน่าจะเป็น panic ถูกไหม ก็ มันราคาบอกว่าลดน้อยมากๆทุกคนมันไม่เห็นผลมากหรอก หมายถึงว่าสีทองผมว่ามันก็ยังปั่นได้อยู่ดีนะ มันก็ยังปั่นได้อยู่ดี อย่าไปคิดมาก ขอให้คุณมีนักเตะปั่นทองอ่ะ ผมว่าน่าจะยังแจ่มอยู่ มันใช้คำว่าโคตรน้อยลดอ่ะ slightly reduce slightly reduce อ่ะ มันน้อยมากครับ อย่าไปคิดมาก รีบคิดมากตอนนี้ไปก็ปวดหัวครับ More authentic control sprint โดน nerf slightly reduce top speed ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเลี้ยงคล่องลงนะคล่องน้อยลงนะ แต่ว่าใครที่กด control sprint อย่างเดียวอ่ะ ก็จะโดนลดความเร็วในการเลี้ยงลงนะครับ เพราะว่ามันโกงเกินไป ซึ่งเขาก็บอกเลยว่าเขาต้องเปลี่ยน speed ความเร็วของการเลี้ยง control sprint เนื่องจากว่า มันไม่ค่อยเหมาะสมกับผู้เล่นที่มันแบบในชีวิตจริงซะเท่าไหร่นักนะครับ ก็ การที่ control sprint จะทำได้แบบนี้นะ ซึ่งผมก็ แอบเห็นด้วยหน่อยๆ เพราะว่ามันก็ใช้กันแต่ control sprint น่ะนะที่เราเจอในเกม ซึ่งก็ มันก็จะโดนลด top speed ลงนั่นแหละ พูดง่ายๆให้มันมีการเล่นที่หลากหลายมาก มี control sprint ยึกยักเสร็จปุ๊บเปลี่ยนเป็นกดวิ่งเร็วจริงๆกันบ้าง ไม่ใช่ โอ้โห เลี้ยงตั้งแต่ control sprint วิ่งเวิ้งไม่กดนะครับ ตั้งแต่กลางสนามกันลงมาก็กด control sprint กันอย่างเดียว อันนี้ก็ถือว่า nerf สมดุลไปนะครับ ปรับสมดุลไปก็ตามนั้นนะไม่มีอะไรมาก ต่อไป power header กับ power header plus โดน nerf โอ้โห มันก็ไม่ได้โกงมากหรือเปล่า มันก็ไม่ได้หมงหรือโกงครับ หรือผมเล่นแล้วมันก็อินหรือมันโกงเหรอ ผมไม่ค่อยเห็นคนจะโยนหม่งเลย มีแต่เตะมุมหรือในการแข่งขันมันเตะมุมกันเข้าฟันไดมันโขกตุงบ่อยเกินไป EA ก็เลยจัดให้อย่างนี้เหรอ นะ อันนี้คือ ก็พูดยากอะนะครับ พูดยากก็เดี๋ยวต้องลองละ เพราะว่าผมใช้ฟันไดหม่งตลอดอยู่แล้วอ่ะ เหมือนเดิม อันนี้ก็น่าจะ nerf ไอ้คำว่า significantly reduce เนี่ย คือมันมีการยิงกันบ่อยนะครับ ผมเดานะ คือ เขาก็บอกว่าเขาจะทำให้มันเหมือนกับบอลจริงอะแต่คือให้ผมเดานะ ผมว่าเหมือนกับปั่น คือใครหม่งทอง น่าจะไม่มีผลอะไรมาก ใครหม่งเงินก็คือทองก็เหมือนกลับมาเป็นเงินอะเอาง่ายๆผมว่าอย่าไปคิดมาก มันไม่ได้มีอะไรเขียนว่า nerf เยอะ แต่น้องเพนเมนต์กันมาว่า คำว่าน้อยของ EA ก็ไม่เคยน้อยอ้าวก็จริง มันผู้อ่านไปยาวเหยียดก็ปวดหัว ต้องไปลองเล่น ต้องรอมันมาก่อน นะแต่ไอเนี่ยเห็นผลแน่ถ้ามันเป็นอย่างในรูปจริงอ่ะไอแบ็ควิ่งกลับอย่างเงี้ย ทีเนี้ยแบ็ค stamina น้อยเล่นได้เปล่าวอลเกอร์ยังเล่นได้อยู่หรือเปล่า วิ่ง 81 อย่างเงี้ย ไอพวกคันเซโลไม่เป็นไรหรอกมันอึดเนี่ยลอเรนเต้ไม่เป็นไรหรอกนะครับ เนี่ยพวกแบ็คที่มัน stamina น้อยๆยังเล่นได้เปล่านะครับเพราะว่าจริงอยู่ว่าวิ่งกลับแล้ว stamina พอไหมเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวผมไปอ่านเม้นต์ในไลฟ์ก่อนใครที่ดูคลิปนี้ย้อนหลังก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมไม่แน่ใจว่า EVO ใหม่มาเปล่าผมขอไปดู EVO ก่อนจะลาคนดูไปก็เป็นห่วงอีกกลัวว่า เดี๋ยวไม่ได้ดู EVO เกิดมี EVO มาเดี๋ยวผมพลาดนะครับ ใคร คนในช่องแชทก็ช่วยอัปเดตด้วยแล้วกัน นะเพราะเวเดอร์บอกมีอย่างมีสาระสำคัญใช่แต่ผมก็คิดว่า ในอดีตอ่ะมันไม่มี play style เนี่ยผมยังใช้ฟันไดหม่งได้ใช่ไหม ไอ้ลูกปั่นน่ะถ้าอย่างนั้นน่ะมันอาจจะ เยอะหน่อยแต่ว่าเรื่องลูกหม่งเนี่ย มันจะทำให้หม่งไม่ได้เลยเหรอถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องเล่นลูกหม่งกันเลยถูกไหม อีกอย่างหนึ่งเราใช้ play style เวลาที่เราจะดู play style หม่งเนี่ย เราดู play style aerial อยู่แล้ว เราไม่ได้ไปใช้ play style พวก power header อยู่แล้วไงครับ คือเวลาดูใช่ไหม เวลาดูเราดูในส่วนของ aerial อยู่แล้ว คนจะหม่งดีคือ aerial ถูกไหมเกมนี้ไม่ใช่เป็น power header หรือ power header พัดถูกไหมครับอัลมอน ผมก็เลยไม่ได้ตื่นร้อนใจอะไรเท่าไหร่นะครับสำหรับ play style ที่โดน nerf ไป ไม่มี play style มันก็มี jumping กับ heading อยู่ใช่เห็นด้วย คือ play ไอการ nerf play style power header อะไรเนี่ย ผมว่าผมไม่สนใจเลยครับ คือไอที่ผมตั้งใจอ่านก็เป็นเรื่องของ control sprint กับปั่น ถูกไหม นะน้องอัลมอนด์และทุกคนแบบที่คุณชีวาบอกอ่ะ ผมเชื่อว่าการหม่งอ่ะ มันอยู่ที่ play style aerial มันไม่ได้อยู่ที่ play style power header หรือเขาควายอะไรครับ แค่ไอตัวที่มี play style power header มันก็จะ panic ราคาร่วงแค่นั้นเอง นะมันลดความแม่นยำ มันก็ใช่แต่ว่า เดี๋ยวก็มาดูกันเพราะว่าหม่งมันค่อนข้างที่จะ manual อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเรา test ให้อยู่แล้ว ทุกคนอันเนี้ยเรา test ให้ได้ น้องพัฒพลและคนอื่น ไอ้ power header เนี่ยไอ้เรื่องหม่งเรา test ให้ได้ เพราะเราหม่งตลอดอยู่แล้วอ่ะถูกป่ะฟันไดเราหม่งตลอดเดี๋ยวเรา test ให้เอง นะครับ นะ อ่ะ ก็อุ้ยผมลืมดูไอ้ โอ้ ลาบิโอ มันแก้ work rate ไหมพอใส่ EVO อ่ะ มันมีปรับ work rate ไหม มันไม่มีบอกเรื่องปรับ work rate ฮะ อ่ะอันนี้คือ EVO ใหม่ใช่ไหมที่มันเข้ามาก็ Detail Oriented นะครับมี Trickster <laughs> มี Chip Shot ใส่ Trickster มาให้เฉยนะครับ เข้าไปดู ตัวที่ใส่ได้ก็จะมีวิ่งได้ไม่เกิน 90 ยิง 82ตำแหน่งไม่มีสนใจเลยใช่ไหม ก็ใส่ Trickster เงินไปให้วิ่งเล่นท่ากันนะครับ อันนี้แต่ว่า โอ้ทุกคนมันเป็นของฟรีนะ มันน่าจะไปคาดหวังอะไรมาก แต่วิ่งบวก 2 ก็ไม่แย่ถ้าหากว่าทุกคนหาการ์ดที่มันวิ่ง 90 ได้ ถูกไหมใครอยากจะให้มันพิวขึ้นผมว่าก็โอเค แต่มันเดิมเนี่ย ตัวที่มันจะเอามาลิงมาเล่นได้เนี่ย มันต้องเป็นตัวที่ค่าพลังเลี้ยงน้อยอยู่แล้วใช่ไหม อ่ะถ้าใส่อเล็กซ์โมเรโนไป ก็ดีนะ หมายถึงว่ามันเป็นทางเลือกอะทุกคนเอางี้เลยไอการ EVO เนี่ย ทุกคนกดในตัวที่ตัวเองเล่นแล้วแบบ เกิดเข้ามือตัวทองตัวอย่างเมื่อกี้ถ้าใครเล่นอเล็กซ์โมเรโนเข้ามือเนี่ย ก็มาลอง EVO ดูเพราะมันฟรีนะครับ การ EVO เนี่ยมันฟรี ทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสหรอกเข้ามากดดูว่านักเตะที่ตัวเองดื้อเล่นอยู่การ์ดทองอ่ะมาอีโวได้ไหมนะครับเข้ามาดูเพราะว่ามันต้องกดเข้าไปดูซึ่งการทำก็ไม่ยากเลยแค่ เล่น1เกมใน Rival หรือ Squad Battle ความยาก Semi Pro หรือยิง2ลูกในความยากเดียวกันเนี่ยก็ได้แหละนะครับแล้วก็ assist 2ลูกความยากเดียวกันยิงชนะ1เกมความยากเดียวกันแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ พวกการ์ด EVO ฟรีมันง่ายนะครับแต่ไอ้ Radio Maestro เมื่อวันที่มาวันก่อนเนี่ย อันเนี้ยก็ ลองดูแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นฟรีเหมือนกันเนี่ยอย่างลาบิโอเนี่ยบางคนก็ชอบเล่นแล้วเข้ามือก็ใส่เข้าไป นะครับ ก็โอเคนะแต่คือมันไม่แก้ work rate ถ้ามันแก้ work rate ผมว่ามันน่าจะแพงกว่านี้ใช่ไหม อันเนี้ยก็โอ้โหมันเสียเงินแสนนะทุกคนดูดีๆแล้วกันนะครับอันนี้มันเพิ่มเท้าให้แบ็ค ก็อันนี้มันเสียเงินแสนนะ <laughs> พอเสียเงินแสนแล้วเนี่ยก็จะให้ไป EVO ตัว พยายามเอาวิ่ง80ขึ้นอ่ะเนี่ยอย่างน้องกวินอย่างเงี้ย เวลาจะเสียเงินก็เอาต้องให้ชอบจริงๆนะ น้องก็พลังบวกวิ่ง90เลยก็ โอเคนะครับ คือผมก็ ไม่ได้คลั่ง ขนาดจะไปทำนะครับอ่ะเดี๋ยวไปอ่านเม้นต์ในไลฟ์ก่อนแล้วกันนะครับ ยาวแล้วคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับ